บนส.9 ร่วมสร้างกรุงเทพเสนอแนวทางสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน วันนี้เวลา 9:30 น.นายอมรเทพ กิจเฉวงกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในงานเสวนาบนส.9 ร่วมสร้างกรุงเทพ ณ ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการอบรมนักบริหารมหานครระดับสูง หรือบนส.ที่กำหนดให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนำความรู้ที่ได้รับมาบูรณาการให้เกิดประโยชน์ พร้อมทั้งนำเสนอนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาและปรับปรุงงานของกรุงเทพมหานครให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ซึ่งบนส.รุ่นที่ 9 ได้ศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคและนำมาประมวลผลเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาภายใต้นโยบายรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยนำเสนอผลงานในการเสวนาพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากผู้บริหาร ข้าราชการ และผู้เกี่ยวข้อง ก่อนที่จะมีการสรุปรายงานฉบับสมบูรณ์ และสามารถใช้เป็นแนวทางปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อสร้างสรรค์ความสุขให้กับพี่น้องประชาชน และนำพากรุงเทพมหานครไปสู่มหานครที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้หัวข้อของการสัมมนาอาทิ เสนอเร่งส่งเสริมผู้ค้าฟุตฟิตคล่อง เพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ ดันถนนเมืองสวรรค์เป็นวาระของเมือง ทุกฝ่ายร่วมเดินหน้าต่อเนื่องและยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารมุ่งสู่การเป็นมหานครแห่งการอ่าน และชูกลยุทธ์ 4 มิติยกระดับชุมชนเกาะศาลเจ้า ให้เป็นอันซีนแหล่งท่องเที่ยวกทม.